ชะมดมาหาแม่เร็ว มานี่มาลูกมา มานี่มาเร็ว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 มานี่ค่ะลูก นี่ทำไมเวลาเรียกอะระบบสมองอะประมวลช้าจังเลยลูก ที่เวลาหยิบอาหารเปียกอะนะ วิเดียวชะมดรู้เรื่องเลยชะมดแวะเข้ามาหาแม่เลยนะ เนี่ยแม่เรียกเงี้ย เสียงแห้งจะตายอยู่แล้วมดยังไม่เดินมาหาแม่เลยนะ มดไม่ต้องทำตาเป้อตาเป่ง มดเดินมาหาแม่ก่อนค่ะชะมดมาหาแม่แล้วลูกมา มานี่มามามาให้แม่ชื่นใจหน่อยดิว ลูกชาติไหนหนูจะเดินมาหาล่ะคะ อุ้งอุ้งแล้วอุ้งอุ้ง อุ้งอะไรวะน่ารำคาญน่ะ เดี๋ยวแม่จะหยิบซองอาหารเปียกแล้วก็ขนมมาให้นะ หยิบปุ๊บวิ่งปั๊บ นุชดูมีเสน่ห์ขึ้นมาเชียว ทีนี้นะมันยิงน่ะยืนย่ำเท้าอยู่กับที่น่ะ มันเป็นอะไร ย่ำเดินพาเลทหรือไง จะมด